ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านครับ
เป็นไงบ้าง Option วันนี้ เงียบ
เอ่อวันนี้ตลาดก็ปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็เราเราพบว่า
ค่ะ
volume ส่วนใหญ่ที่ที่เข้ามาเทรดในช่วงในช่วงบ่ายเนี่ยครับก็คือจะเอ่อเข้ามาอยู่ในส่วนของ
ค่ะ
put option ค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องจากเอ่อการเนื่องจากวันนี้เนี่ยภาวะตลาดโดยรวมเนี่ยก็คือปรับตัวลงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเวลาปรับตัวลงเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะมองหาเรื่องของเครื่องมือในการประกันความเสี่ยงนะครับ ก็คือเรื่องของ
ค่ะ
put option ซึ่ง
ค่ะ
เราก็พบว่า สาม อันดับแรกเนี่ยโทษครับในใน ห้า อันดับแรกของตลาดเนี่ยจะเป็น put option อยู่ถึงอยู่ถึง สาม ตัวนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าดูในดูในภาพรวมทั้งตลาดเนี่ยวันนี้
ค่ะ
call option จะซื้อมาเยอะนะครับ ก็คือสามร้อยยี่สิบสี่
ค่ะ
สัญญา ส่วน put option เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ สัญญา เพียงแต่ว่าใน
อืม
ห้า ตัว ห้า อันดับแรกเนี่ยครับจะกระจุกตัวอยู่ใน put option เป็นหลักนะครับเนื่องจากอย่างที่เรียนไปก็คือวันนี้เนี่ยนักลงทุนก็คือเริ่มกลัวความเสี่ยงขาลงนะครับ
อืม
ซึ่งความเสี่ยงขาลงวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วปัจจัยหลักก็จะมาเรื่องของจีนกับเฟดนะครับ
ค่ะ
ก็คือนักนักลงทุนก็มีความกังวลว่าเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวเนื่องจากอย่างตัวเลขเศรษฐกิจหลาย
ค่ะ
ๆ ตัวที่ประกาศออกมาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขของของเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็อีกอีกตัวเลขหนึ่งก็จะเป็นตัวเลข
ค่ะ
พี พี ไอ เนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความกังวลจากจากที่กระทบเป็นผลกระทบจากทางฝั่งเอเชีย
อืม
ส่วนถ้าทางทางฝั่งสหรัฐเนี่ยครับก็คือตลาดก็ยังรอคอยทิศทางสัญญาณเฟดต่อไปจากจากสัญญาณตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่น่าจะทยอยออกมาในในสัปดาห์นี้ครับแล้วก็ตัวเลขต่างๆเหล่านั้นเนี่ยหรือว่าถ้อยแถลงต่างๆเหล่านั้นเนี่ยก็จะนำมาถูกตีความไปในทิศทางต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมุมมองของฟิลิปก็คือเราก็เราก็มองว่ายังไงยังไงเฟดก็คงคงจะได้ขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดี ก็คือถ้าถ้าไม่ปลายปีนี้ก็ต้องเป็นเป็นปีหน้าอยู่แล้ว ซึ่งไม่ไม่ว่าจะเป็นปีนี้หรือหรือปีหน้าเนี่ยมองว่าตรงนั้นก็เป็นเป็น pressure ที่เข้ามากดดันตลาดสั้นอยู่ดีนะครับ จนกว่าเขาจะเขาจะขึ้นจริงๆครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยความกังวลก็จะลดลง เพราะว่านักลงทุนเนี่ยมักจะไม่ชอบความไม่แน่นอน พอพอช่วงนี้ไม่แน่นอนว่าขึ้นไม่ขึ้นหรือขึ้นไม่ละหรือไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกังวลไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ย put option ก็จะเริ่มมีคุณค่าขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับ ก็คือเขาซื้อไว้ประกันความเสี่ยงของพอร์ตก็ได้ครับ
โอเคเข้าใจ โอเค งั้นก็เทรนด์ถ้าไม่แน่ใจเข้าพุทธนะฮะ
ครับผม
โอเค <laughs> ได้ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับสวัสดี
ค่ะ